ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง <coughs> ช่วงต่อไป เป็นสาระสำคัญจาก พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายทสกนิบาต จตุถปนะ <coughs> สาธุวรรค ว่าด้วยธรรมที่ดีและธรรมที่ไม่ดี หนึ่งสาธุสูตร ว่าด้วยธรรมที่ดีและธรรมที่ไม่ดี <coughs> ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่ดี และธรรมที่ไม่ดีแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้น ทูลรับสนองพระดำรัสแล้วพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่ไม่ดีอะไรบ้างคือ หนึ่ง ปาณาติบาตการฆ่าสัตว์ สอง อทินนาทานการลักทรัพย์ สาม กาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในกาม สี่ มุสาวาท การพูดเท็จ ห้า ปิสุนาวาจา การพูดส่อเสียด หก ผรุสวาจา การพูดคำหยาบ เจ็ด สัมผัปปลาปะ การพูดเพ้อเจ้อ แปด อภิชฌา ความเพ่งเล็งอยากได้ของเขา เก้า พยาบาท ความคิดร้าย สิบ มิจฉาทิฏฐิ เห็นผิด ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่ไม่ดี ธรรมที่ดีอะไรบ้างคือ หนึ่ง เจตนางดเว้น จากปาณาติบาต สอง เจตนางดเว้นจากอทินนาทาน สาม เจตนางดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร สี่ เจตนางดเว้นจากมุสาวาท สาม เจตนางดเว้นจากปิสุนาวาจา หก เจตนางดเว้นจากผรุสวาจา เจ็ด เจตนางดเว้นจากสัมผัปปลาปะ แปด อนัภิชฌา ความไม่เพ่งเล็งอยากได้ของเขา เก้า อพยาบาท ความไม่พยาบาท สิบ สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ดี สาธุสูตรที่หนึ่งจบ สอง อริยธรรมสูตร ว่าด้วยอริยธรรม และอนริยธรรม ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงอริยธรรม และอนริยธรรมแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า อนริยธรรมอะไรบ้างคือ หนึ่ง ปาณาติบาตเป็นต้นสิบมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า อนริยธรรม อริยธรรมอะไรบ้างคือ หนึ่ง เจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้นสิบสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าอริยธรรม อริยธรรมสูตรที่สองจบ สาม กุศลสูตร ว่าด้วยกุศลธรรม และอกุศลธรรม หนึ่งร้อยแปดสิบ ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงกุศลธรรม และอกุศลธรรมแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า อกุศลธรรมอะไรบ้างคือ หนึ่ง ปาณาติบาตเป็นต้น สิบ มิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าอกุศลธรรม กุศลธรรมอะไรบ้างคือ หนึ่ง เจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น สิบ สัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่ากุศลธรรม กุศลสูตรที่สามจบ สี่ อัตถสูตรว่าด้วยธรรมที่เป็นประโยชน์ และที่ไม่เป็นประโยชน์ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่เป็นประโยชน์ และธรรมที่ไม่เป็นประโยชน์แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้น ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรบ้างคือ หนึ่งปาณาติบาตเป็นต้นสิบมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ ธรรมที่เป็นประโยชน์อะไรบ้างคือ หนึ่งเจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้นสิบสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่เป็นประโยชน์อัตถสูตรที่สี่จบ ห้าธรรมสูตร ว่าด้วยธรรม และอธรรม หนึ่งร้อยแปดสิบสองภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมและอธรรม แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจง ฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า อธรรมอะไรบ้างคือ หนึ่งปาณาติบาตเป็นต้นสิบมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าอธรรม ธรรมอะไรบ้างคือหนึ่งเจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้นสิบสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรม ธรรมสูตรที่ห้าจบ หก สาสวสูตรว่าด้วยธรรมที่มีอาสวะ และที่ไม่มีอาสวะ หนึ่งร้อยแปดสิบสามภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่มีอาสวะ และธรรมที่ไม่มีอาสวะแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าวภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่มีอาสวะอะไรบ้างคือ หนึ่งปาณาติบาตเป็นต้นสิบมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่มีอาสวะ ธรรมที่ไม่มีอาสวะอะไรบ้างคือ หนึ่งเจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้นสิบสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่มีอาสวะ สาสวสูตรที่หกจบ เจ็ด วัชสูตร ว่าด้วยธรรมที่มีโทษและธรรมที่ไม่มีโทษ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงธรรมที่มีโทษ และธรรมที่ไม่มีโทษแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าวภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่มีโทษอะไรบ้างคือ หนึ่งปาณาติบาตเป็นต้นสิบมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่มีโทษ ธรรมที่ไม่มีโทษอะไรบ้างคือ หนึ่งเจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้นสิบสัมมาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่ไม่มีโทษ วัจจสูตรที่เจ็ดจบ แปดตัปปนิยสูตรว่าด้วยธรรมที่เป็นเหตุและไม่เป็นเหตุให้เดือดร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบห้าภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงธรรมที่เป็นเหตุให้เดือดร้อนและธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้เดือดร้อนแก่เธอทั้งหลาย <coughs> เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่เป็นเหตุให้เดือดร้อนอะไรบ้างคือ หนึ่งปาณาติบาตเป็นต้นสิบมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่เป็นเหตุให้เดือดร้อน ธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้เดือดร้อนอะไรบ้างคือ หนึ่งเจตนางดเว้นจากปาณาติบาตสิบสัมมาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า ธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้เดือดร้อนตปนิยสูตรที่แปดจบ เก้า อาจยคามิสูตร ว่าด้วยธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงจุติปฏิสนธิและนิพพาน หนึ่งร้อยแปดสิบหกภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงธรรมที่เป็นเหตุ ให้ถึงจุติและปฏิสนธิ และธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงนิพพานแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงจุติและปฏิสนธิอะไรบ้างคือ หนึ่งปาณาติบาตเป็นต้น สิบมิจฉาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า ธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงจุติและปฏิสนธิ ธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงนิพพานอะไรบ้างคือ หนึ่งเจตนางดเว้นจากปาณาติบาต เป็นต้นสิบสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า ธรรมที่เป็นเหตุให้ถึงนิพพาน อาจยคามิสูตรที่เก้าจบ สิบทุกขุทรยสูตร ว่าด้วยธรรมที่มีทุกข์ และธรรมที่มีสุขเป็นกำไร หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงธรรมที่มีทุกข์เป็นกำไร และธรรมที่มีสุขเป็นกำไร แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่มีทุกข์เป็นกำไร อะไรบ้างคือหนึ่งปาณาติบาตเป็นต้น สิบมิจฉาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่มีทุกข์เป็นกำไร ธรรมที่มีสุขเป็นกำไรอะไรบ้างคือ หนึ่งเจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น สิบสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่มีสุขเป็นกำไร ทุกขุทรยสูตรที่สิบจบ สิบเอ็ดวิปากสูตรว่าด้วยธรรมที่มีทุกข์และที่มีสุขเป็นวิบาก หนึ่งร้อยแปดสิบแปดภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงธรรม ที่มีทุกข์เป็นวิบากและธรรมที่มีสุขเป็นวิบากแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าวภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่มีทุกข์เป็นวิบากอะไรบ้างคือหนึ่งปาณาติบาตเป็นต้น สิบมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า ธรรมที่มีทุกข์เป็นวิบาก ธรรมที่มีสุขเป็นวิบากอะไรบ้างคือหนึ่งเจตนางดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้น สิบสัมมาทิฏฐิภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมที่มีสุขเป็นวิบาก วิปากสูตรที่สิบเอ็ดจบ สาธุวรรคที่สามจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่งสาธุสูตรสองอริยธรรมสูตรสามกุศลสูตรสี่อัตถสูตรห้าธรรมสูตรหกสาสวสูตรเจ็ดวัชสูตรแปดตัปปนิยสูตรเก้าอาจยคามิสูตรสิบทุกขุทรยสูตรและสิบเอ็ดวิปากสูตร สำหรับเช้านี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้ ต่อไปก็นั่งสมาธิกันต่อ ก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้กำหนดขยับขยาย ค่อยๆคลายออกจากสมาธิ ต่อไปก็ตั้งใจแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูปัชฌาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร พูดผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่ถึงทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ที่มีสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ ตั้งใจอุทิศไป กราบพระรัตนตรัยพร้อมกัน อรหังสัมมา สวากขาโต สุปฏิปันโน
โยคีกราบค่ะ